Yeah, but we need to think of the village first. It might attack again. They've authorized dispatch to explore the and locate the missing person.
โอ้
Understood.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรเนี่ยเมื่อกี้โอ้โห โอ้ย โอ้โหกระเด็นเลยอ่ะ อืม เฮ้ย ไม่ได้กิน โอ้โอ้ได้กินฉันแล้ว มันไม่พาร์ทมันยังไม่แตกเลยไงเนี่ยอ้าโอ้โห เต็มหน้าเลย โอ้โอ้ จะตายแล้ว มา ไอ้พาร์ทแตกแล้ว มา เอาไปกิน อืม โอ้ นี่มีพาร์ทแตกอ๋อชิมหน้าโอ้โหแรง อย่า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  โอ้ท่านี้ อย่าอย่า <laughs> น่ากลัวมากเลยท่านี้ เฮ้ยลาทลอสมาไงเนี่ย อ่าโดนดากอนเพซซิ่ง เอ้ยดากอนเพเซอร์สิ เฮ้ยพาแตกแล้ว หลบอ่ะ ไอ้เดี๋ยวอย่าโอ้โหโอ้โห อย่าเพิ่งเดี๋ยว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  อ่ะ อย่าอืมอร่อยเลยอืมโอ้ เรียกมาด่วนๆเลยปฐมพยาบาลด่วน อืม อืม โอ้ยไม่ให้ไม่ให้ชาร์จอีก เดี๋ยวเดี๋ยว โดนนี่เออ Hailstorm โดน มาระเบิด <laughs> ย่องย่องแบบนี้ต้องระเบิด ให้ไปเลยถังหนึ่ง โอ้ยสองร้อยสี่สิบ damage โว้วว้าวว้าวว้าว ถ้าอันตรายมากๆฮ่าฮ่าฮ่ามาเด้เออเออ ทางยังไงดีได้กินเลยอ๋อ ขอโทษที่ที่เอ่อประมาทประมาท <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี ไม่มีอะ <laughs> ลืมดู stamina ตัวเอง ไปไหนพี่แกหมูดี กลับมาก่อน โอ้โหท่านี้ แหม พี่เห็ดลาเออ โอเค stamina หมด รอแป๊บ อุ้ยท่าเดี๋ยวโอ้โหหลบได้เฉย มาแล้ว ไอ้ท่าเบี่ยง เออเอออืมไปหลบไม่ติด มา เอาละได้เวลายิง สวย ชาร์จ Dragon Piercer เอาหลบ เรียบร้อย ขอประเดิม
That's our target.
ย่องตีข้างหลัง เรียบร้อย ขออัดหน้า โอ้ย อ้าว โดนอะไรเข้าล่ะ เอ้ยโอ้ย เขาเรียกว่าเปิดได้สวย มาใช้โอ้ อะ ไม่น่าประมาท โอ้โห พานไม่แตกบ้างเลยหรือไง วาย อันตรายจริงๆเลยท่านี้ เอ้ยท่าอืมท่างับ เอาพาแตกแล้วดินา เจอไปเฮลสตรอม โอ้โอ้น้ำยา แย่แล้ว อ้อ เออ <laughs> ทำไมตาย กันง่ายจัง เจอ อืม ติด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 อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวติด ชาร์จ เอ้ย นั่นแหละ พร้อม Hailstorm โอ้ย แตกกระจาย เอ้ยยังมีที่หลังอีกนี่นะขอหน่อย อืม โอ้แตกเยอะนะแตกเยอะ อ่า เจอสไลด์ยิง อืม หลากหลายอารมณ์ โอ้ยเกือบไป โดน โดนไปหลายนัดเลยเป็นไงล่ะฮะ ทำไมเริ่มเบาจัง โอ้มันดูดซับเสร็จแล้ว อืม มีคำลา Restart restart recharge แป๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้ ขอบคุณมากที่ให้ stamina อ้าวโดน โดน stun โดน paralyze เป็นไงล่ะหืม อืม อืม อ้าวแตกเหรอ ขอหน่อย อ้าวอีกรอบหนึ่ง อืม Hailstorm อ้าว ล้มเลย อืมเจอแล้วก็ Piercer อืมขอชาร์จ stamina แป๊บ โอ้ยขอบคุณมากที่ให้ stamina หวานเจี๊ยบเลย โอ้รัวๆรัวๆอืมขอ อืมอยู่นิ่งๆนี่อะไรเนี่ย โอเค อ้าวแตกอีกแล้ว เอาละ Hailstorm อืม เอาติดชาติด paralyze อุ้ย อาฮ่าไม่โดน โอ้ เอ้ยท่านี้มัน โอ้ ไม่ได้กิน เจอชาสารยิงเอ้าหลบได้ เอ้า พาร์ทแตกเอ้ย <laughs> ลืมดู stamina ตัวเอง นี่ใครเนี่ยโผล่มาทำไม เองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม เอาละได้เวลา อ้าว ตอนไหนเนี่ย อุตส่าห์ทำพาร์ทแตก อืม อืมโอเค เอาละ ติดสินะ อืมเอาละ Hailstorm เอาพาแตกยังง่ายได้ อืม <laughs> รัวรัวรัว โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ my god เกือบไป เอ้ยเอาตายแล้ว โอ้ยน่ารักจังเลยหมี ขอโทษนะ ขอแล่เนื้อหน่อย
Data.
แม่ ชื่นใจ มา เย้ล่าสำเร็จแล้ว <laughs>